อิจฉาเขาทาครีมให้กัน อิจฉาเขาแต้มสิวให้กัน แต่ทำไม
ไอ้โซ่
ตัวฉัน
พูดเยอะ
ถึงไม่มีสิทธิ์อยาก
หรืออะไรวะอ๋อนี่
อิจฉาเขาแต้มหัวสิวแต่ฉันทำได้แค่เพียงมอง
ถ้าเพลงจะเข้ากันนะ
มอง มองดูเขารักกัน อิจฉาเน็ตแต้มสิวให้ใบ แต่ฉัน
ออกไปให้พี่ไอแต้มสิ
อยากตายไหม
อีกอย่างมือนิ่มนะเว้ย อิจฉาเขา
อือหือ
แสบเหรอ
มามามา
ใช้ไม่เป็นนั่นนี่ยาเยอะๆขนาดนี้ พี่ไอก่อนจะ ทาเสร็จแต่ละอันแต่ละครั้ง
ทาทุกวันเหรอ
ใครยาเนตเหรอ
ยาพี่ไอ
เอาพี่ไอมียาใหม่แล้วเหรอ
วันนี้แหละ กี่หลอดไม่รู้ ครั้งหนึ่งกว่าจะทาเสร็จ
เนตทาบ้างดิ
มาดิ
ไอ้ยา <laughs> ไม่เอาเดี๋ยว
ไม่อะ
ค่อยทาก็นอน โอเค ยาของโซ่ทาแล้วสิวขึ้นอ่ะ
โซ่ มาแต้มมาอันนี้เฉพาะสิวมานี่มา
เอาหัวเนี่ย เคยได้เหมือนกันยาพี่ไอ้ แต่ก็ ทำหายไปแล้วบ้านเล็ก โอ๊ย
เหรอ
พอละ
เฮ้ย
มีนิดเดียว
เอานี้นี่ไม่ใช่เฉพาะอันเนี้ยเอาเฉพาะจุดนะ
เออเร็วดิเสียเวลาว่ะ
ไอ้โซ่
ไปซ้อมร้องเพลงแล้ว
จ้า
ทำเช่นนี้ทำเช่นนี้ผิดหรือไร
โซ่เป็นไรวะหันดิ สิวเหรอ
เออ
ไม่ขึ้นใหญ่ขนาดนั้นวะ
เป็นแผลมันแดง